หลวงพี่ตันได้ออกธุดงค์ตามเส้นทางที่ท่านได้วางแผนไว้ ท่านเดินทางผ่านป่าเขาลำเนาไพร ตั้งใจที่จะปฏิบัติธรรมในสถานที่เงียบสงบ ห่างไกลจากความวุ่นวายของเมือง ท่านมุ่งมั่นที่จะปฏิบัติสมาธิและฝึกสติภาวนาเพื่อเจริญในธรรมในระหว่างทาง หลวงพี่ตันได้พบกับหมู่บ้านเล็กๆที่ผู้คนมีศรัทธาในพระพุทธศาสนา พวกเขาต่างยินดีต้อนรับท่านอย่างอบอุ่น หลวงพี่ตันได้แสดงธรรมและให้คำแนะนำเกี่ยวกับการปฏิบัติธรรมแก่ชาวบ้าน เพื่อเสริมสร้างความสงบและความสุขในชีวิตเมื่อถึงจุดหมายที่ท่านตั้งใจ หลวงพี่ตันก็ได้พักผ่อนและปฏิบัติธรรมในป่าลึก บริเวณที่มีธรรมชาติอันงดงามท่านใช้เวลาส่วนใหญ่ในแต่ละวันในการทำสมาธิ เดินจงกรมและทบทวนธรรมะเพื่อให้จิตใจสงบและเข้าถึงปัญญาที่แท้จริงการธุดงค์ของหลวงพี่ตันครั้งนี้เป็นการฝึกฝนจิตใจและเจริญในธรรมอย่างยิ่งใหญ่ และท่านเชื่อมั่นว่าประสบการณ์ที่ได้รับจะช่วยให้ท่านสามารถเผยแผ่ธรรมะและช่วยเหลือผู้คนให้มากขึ้นต่อไป หลวงพี่ตันเดินทางธุดงค์ต่อไปเรื่อยๆผ่านหุบเขาและลำธารจนในที่สุดก็พบกับหมู่บ้านเก่าแก่แห่งหนึ่ง หมู่บ้านนี้ซ่อนตัวอยู่กลางป่าลึก มีบ้านเรือนเก่าแก่ที่สร้างจากไม้ซุง บางหลังมีมอดและตะไคร่น้ำขึ้นปกคลุมบ่งบอกถึงความเก่าแก่และการอยู่อาศัยมานานนับศตวรรษเมื่อหลวงพี่ตันเข้าไปในหมู่บ้าน ชาวบ้านต่างมองดูท่านด้วยความสนใจและศรัทธา พวกเขาเล่าถึงเรื่องราวและตำนานที่ถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายรุ่น หนึ่งในเรื่องเล่าที่โด่งดังที่สุดคือเรื่องของถ้ำวังข้าว ถ้ำที่ว่ากันว่ามีสมบัติล้ำค่าซ่อนอยู่ แต่ก็ถูกปกป้องด้วยอาถรรพ์และสัตว์ร้ายที่เฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดอีกตำนานหนึ่งคือ ผีแม่ไม้ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นวิญญาณของหญิงสาวที่เสียชีวิตอย่างทุกข์ทรมาน วิญญาณของนางยังคงเฝ้ารอคนรักที่ไม่เคยกลับมา บางคืนชาวบ้านจะได้ยินเสียงร้องไห้โหยหวนจากป่าลึก ซึ่งพวกเขาเชื่อว่าเป็นเสียงของผีแม่ไม้ หลวงพี่ตันรับฟังเรื่องเล่าเหล่านี้ด้วยความสงบนิ่ง ท่านรู้ว่าการธุดงค์มาพบหมู่บ้านนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ ท่านตั้งใจที่จะใช้โอกาสนี้ในการสอนธรรมะให้กับชาวบ้านเพื่อช่วยให้พวกเขาพ้นจากความหวาดกลัวและความเชื่อที่ไม่เป็นประโยชน์ ท่านเชื่อว่าการปลูกศรัทธาในพระพุทธศาสนาจะช่วยให้พวกเขาพบกับความสงบสุขในจิตใจ หลวงพี่ตันได้พักอยู่ในหมู่บ้านนี้เป็นเวลาหลายวัน ท่านช่วยชาวบ้านด้วยการทำบุญทำสมาธิและแสดงธรรมทุกเช้าเย็นเรื่องราวของท่านเป็นที่เล่าขานกันต่อไปในหมู่บ้าน และชาวบ้านก็เริ่มเปลี่ยนความเชื่อและใช้ชีวิตอย่างมีสติและปัญญามากขึ้น คืนหนึ่งขณะที่หลวงพี่ตันนั่งสมาธิอยู่ในกระท่อมไม้เก่าแก่ท้ายหมู่บ้าน ท่ามกลางความเงียบสงัดของป่าลึก จู่ๆก็มีเสียงแผ่วเบาแต่หนักแน่นดังขึ้นกลางความมืดว่า ทำไมท่านถึงกล้ามาที่นี่ เสียงนั้นฟังดูไม่เหมือนเสียงของมนุษย์ มันแฝงไปด้วยความโกรธเคืองและความลึกลับ หลวงพี่ตันลืมตาขึ้นช้าๆและสงบนิ่งไม่แสดงความหวาดกลัว ท่านตระหนักว่าสิ่งที่ท่านได้ยินอาจไม่ใช่เสียงธรรมดาแต่เป็นเสียงของสิ่งที่มองไม่เห็นที่ยังคงอาศัยอยู่ในหมู่บ้านนี้หลวงพี่ตันสูดลมหายใจเข้าลึก ตั้งจิตให้มั่นคงและพูดตอบด้วยเสียงอ่อนโยนว่าอาตมามาที่นี่เพื่อปฏิบัติธรรมและช่วยเหลือทุกชีวิต ไม่ว่าท่านจะเป็นใครหรือมาจากที่ใดหากท่านมีความทุกข์ใจอาตมายินดีรับฟังและช่วยท่านปลดปล่อยจากความทุกข์นั้นหลังจากที่ท่านพูดจบความเงียบสงัดก็กลับมาอีกครั้งหลวงพี่ตันยังคงนั่งสมาธิต่อไปอย่างสงบจนเวลาผ่านไปไม่นานท่านรู้สึกถึงลมเย็นพัดผ่านมาพร้อมกับเสียงนั้นที่กลับมาอีกครั้งแต่คราวนี้เบาลงและแฝงด้วยความเศร้าข้าเคยเป็นคนที่นี่แต่ถูกเขาลืมข้ารอคอยการไปเกิดมันช่างนานเหลือเกินเจ้าค่ะหลวงพี่ตันจึงตระหนักว่าผู้ที่พูดคือวิญญาณที่ยังคงหลงติดอยู่ในหมู่บ้านนี้ไม่อาจก้าวข้ามความผูกพันและความทุกข์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตท่านจึงเริ่มสวดมนต์เพื่ออุทิศบุญกุศลให้กับวิญญาณดวงนั้นด้วยความหวังว่าจะช่วยให้วิญญาณนี้พบกับความสงบและสามารถเดินทางไปสู่สุคติได้เสียงนั้นค่อยๆจางหายไปในความมืดเหลือเพียงความสงบเย็นและความรู้สึกปลอดโปร่งหลวงพี่ตันรับรู้ว่าการมาของท่านที่หมู่บ้านนี้ไม่ใช่เพียงเพื่อชาวบ้านที่มีชีวิตอยู่แต่ยังเพื่อช่วยเหลือวิญญาณที่ยังคงเวียนว่ายอยู่ในโลกนี้ด้วย ในคืนต่อมาหลังจากที่หลวงพี่ตันได้สวดมนต์และอุทิศบุญกุศลให้กับวิญญาณที่ปรากฏตัวในคืนก่อนท่านก็ตั้งใจจะนั่งสมาธิต่อไปในกระท่อมเล็กๆของท่านแต่เมื่อเวลาล่วงเลยเข้าสู่ช่วงดึกท่ามกลางความมืดมิดและความเงียบสงบก็มีเสียงประหลาดดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เสียงที่ได้ยินไม่ได้มาจากที่ใดที่หนึ่งแต่ดูเหมือนจะดังมาจากรอบด้านเสียงนั้นกล่าวว่าบุญกุศลของท่านจะช่วยเราได้จริงหรือหลวงพี่ตันยังคงนั่งสงบท่านสัมผัสได้ถึงพลังงานแปลกๆที่อบอวลอยู่ในอากาศท่านไม่ได้รู้สึกหวาดกลัวแต่กลับรู้สึกถึงความเศร้าและความไม่แน่ใจของวิญญาณเหล่านั้นท่านจึงตอบด้วยน้ำเสียงนุ่มนวลและเปี่ยมด้วยความเมตตาว่าบุญกุศลเป็นสิ่งที่ช่วยปลดปล่อยทุกข์ให้กับสรรพสัตว์ไม่ว่าท่านจะเคยมีชีวิตอยู่หรือจากไปแล้วหากท่านรับรู้ถึงความตั้งใจดีของอาตมาและยอมรับบุญกุศลที่อาตมาอุทิศให้ท่านก็จะพบกับความสงบสุขได้หลังจากนั้นก็มีเสียงสะอื้นแผ่วๆดังขึ้นและเสียงอื่นๆก็เริ่มแทรกเข้ามาเป็นเสียงของวิญญาณหลายดวงที่ยังคงวนเวียนอยู่ในหมู่บ้านเก่าแก่แห่งนี้พวกเขาทั้งหมดมีเรื่องราวในอดีตที่ยังคงติดค้างไม่อาจก้าวผ่านไปสู่การพักผ่อนที่แท้จริงหลวงพี่ตันจึงตัดสินใจที่จะใช้เวลาคืนนี้ในการสวดมนต์และปฏิบัติธรรมอย่างเต็มที่เพื่อส่งบุญกุศลให้กับวิญญาณทุกดวงที่ยังคงตกค้างท่านรู้ว่าบางครั้งการช่วยเหลือวิญญาณที่ตกทุกข์ได้ยากนั้นต้องใช้เวลาและความเมตตาอย่างลึกซึ้งท่านจึงไม่รีบร้อนแต่ตั้งจิตมั่นที่จะช่วยเหลือพวกเขาทุกดวงในคืนต่อมาหลวงพี่ตันยังคงได้ยินเสียงของวิญญาณเหล่านั้นอยู่เรื่อยๆแต่ท่านก็สวดมนต์และอุทิศบุญกุศลให้ไม่ขาดสายจนในที่สุดเสียงเหล่านั้นก็เริ่มลดน้อยลง ความเงียบสงบและความรู้สึกปลอดโปร่งเริ่มกลับคืนมาที่หมู่บ้านเก่าแก่นั้น ชาวบ้านที่ยังมีชีวิตอยู่ต่างสังเกตเห็นว่าหมู่บ้านของพวกเขาดูเหมือนจะสงบสุขขึ้น และหลายคนก็เริ่มเข้ามากราบไหว้หลวงพี่ตันด้วยความเคารพหลวงพี่ตันรับรู้ได้ว่าวิญญาณหลายดวงได้พบกับความสงบสุขแล้ว แต่ท่านก็ยังคงอยู่ในหมู่บ้านต่อไปเพื่อปฏิบัติธรรมและช่วยเหลือวิญญาณที่อาจยังตกค้าง ท่านเชื่อว่าการเผยแผ่ธรรมะและการทำบุญกุศลอย่างต่อเนื่องจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในการปลดปล่อยทุกข์ให้กับทุกชีวิต ไม่ว่าจะอยู่ในภพใดก็ตาม